ได้ครับพาผึ้งไปหาดอกไม้ เยี่ยม อ่ะต่อไป ตัวต่อไปสีอะไรลูก
เหลืองส้ม เหลืองส้มไหน
อยู่ไหนครับตัวต่อไปครับ เยี่ยมครับโอเคอ่ะตัวต่อไปครับ อยู่ไหนครับ สีอะไรครับลูกดูผึ้งก่อนดูผึ้งก่อนสีอะไรลูก ผึ้งสีอะไรแล้วก็ไปวางบนดอกไม้สีนั้นนะ ไหนลูกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกหยิบทีละตัวหยิบทีละตัวแล้วดูทีละตัวลูก อ้าวตัวนั้นสีอะไร เอาเร็วระวังทีลูกดูผึ้งแล้วก็ดูดอกไม้สีอะไร อ่ะดูแล้วดูดอกไม้ลูก เยี่ยมเก่งมากลูกอ่ะตัวต่อไปครับ
ชมพูผา
แล้วไหนชมพูฟ้าอยู่ไหน ไม่ใช่ครับลูกเอาใหม่
ดำ
เอาดูสีผึ้งก่อนลูกอยู่ไหน สีผึ้งสีผึ้งตรงกับดอกไม้ เยี่ยม ต่อไปลูกตัวต่อไป เอาวางเอาตัวต่อไปตัวต่อไปเร็ว เร็วเหลืออีกหลายดอกเลยลูก ตรงแล้วตรงแล้วลูก สีอะไร
เขียวชมพู
โอเค และเขียวชมพูอยู่ไหน เอาเขียวชมพูอยู่ไหนลูก หนูหาสิหาดอกไม้เร็ว วายผึ้งหิวแล้วเอาพาผึ้งเข้าไปกินดอกไม้เร็ว อยู่ไหนนะ อยู่ไหนลูกอยู่ไหน ริวจังเร็ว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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันมีจับเวลาแล้วนะ เร็วเร็วลูกเจอยัง
ดูแล้ว
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
เยี่ยมเอาวางเลยลูกโอเคเอาตัวต่อไปสีอะไรลูก
ม่วง
ม่วงกับอะไร ม่วงกับอะไรลูก ริวจังดูดอกไม้ที่ว่างสิลูก ดอกไม้อันไหนยังว่างอยู่ ไหนเจอยัง เจอดอกไม้ที่ว่างหรือยังลูก เอาวางลูก เจอแล้ววาง เยี่ยมอ่ะต่อไปครับต่อไปครับ สีอะไรครับ สีอะไรครับลูก
แล้ว
ไหนบอกมามีสิ สีอะไร
น้ำมัน เหลือง
น้ำเงินเหลือง
ฟ้า
น้ำเงินเหลืองอยู่ไหน ไหนดูสิติ๊กตอกติ๊กตอกเจอยังเจอยังลูก
ตกติ๊กตก
ลิจ้างลิจ้างดูดีๆลูก เร็วๆเร็วๆลูก ลิจังครับ
กินละ
ลิจังครับเร็วๆครับลูก เอานั่นสีอะไรแล้วหนูเปลี่ยนอันแล้วหรอ ลิจังเร็วๆลูก เอาไหนไหนดอกไม้อันไหนยังไม่มีผึ้งลูก ลิจังครับ อ้าว อ้าวเจอยัง เจอยังลูก หนูเล่นให้หมดก่อนสิครับเหลืออีกไม่กี่ตัวเอง สีอะไร
อันนี้
สีอะไรครับ
เหลือง ฟ้า
แล้วเหลืองฟ้าอยู่ไหน ดูซิดูซิดอกไม้อันไหน
และก็มีดำ
อ้าวสีอะไร สีอะไรอ่ะดูดอกไม้ลูกดูดอกไม้ด้วย ลิจ้างดูดอกไม้ด้วยอันไหน หนูทำได้วางเร็วลูก ลิจ้าง ดูดอกไม้ อันไหน อันไหนเจอยัง
อันนี
โอเค
้
วางเลยเห็นไหมเก่งมากลูกอ้าว ต่อไปสีอะไร
สีเล็กจับชมพู
โอเคแล้วอันไหนคือเล็กกับชมพูดอกไม้ไหนเล็กกับชมพูดูลูก หนูดูที่ดอกไม้ลูก ดูจังเร็วๆเยี่ยมอ้าวเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้วพาผึ้งน้อยกลับบ้านนะ
ดำกับเหลือง
อ้าว กู๊ดบอยโอ้ยอีก2ตัว3ตัวก็จะหมดแล้ว
ฟ้ากับดำ
เยี่ยมกู๊ด
ชมพูกับ อะไร
ชมพูกับชมพูลูกชมพูเข้มกับชมพูอ่อน โอเคอ้าวเหลือแค่นี้เอง กู๊ดบอยอ่ะอันสุดท้ายลูกอันสุดท้ายอันสุดท้าย สีอะไรลูก ไหนบอกมามิ
เขียวส้ม
เขียวส้มอ่ะเขียวส้มวาง กู๊ดบอยถูกต้องหมดเลย6 นาทีเนี่ยลูก โอเคเก่งมากครับ